รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้รับการประเมิน นางสาวนันกรทิพย์สูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ตั้งอยู่เลขที่ 334 หมู่ 4 บ้านฟากนา ตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 52 โรงเรียน ประกอบด้วย จังหวัดเลย 31 โรงเรียน จังหวัดหนองบัวลำพู 21 โรงเรียน จำนวนผู้บริหารสถานศึกษา 105 คน จำนวนครู 1,976 คน จำนวนนักเรียน 37,478 คน จำนวนบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน 68 คน ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดยนายไพโรจน์ พรหมสอน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำพู นายณัฐพลดวงเท้าเศษ นายปฐมพงษ์สมอฝาก นางสาวนันกรทิพย์สูงเนิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รับผิดชอบกลุ่มงานส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และกลุ่มอำนวยการ รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย 3 องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู มีการบริหารจัดการที่ดี ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู เป็นองค์กรขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย สู่คุณภาพ และมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยที่ยั่งยืน และค่านิยมองค์กร รู้คน รู้งาน บริการเป็นหน้าที่ มีจิตอาสา ได้มีการจัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบเพื่อให้บรรลุภารกิจและเป้าหมายที่กำหนด โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมีประสิทธิภาพ นำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหารและพัฒนาหน่วยงานตามบริบทของเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ ระบบ AMSS++ และ SMSS มีการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการบริหารการจัดการศึกษา มีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ ภายในและภายนอก หลากหลายช่องทางและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการนำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุงและพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษา โดยใช้ CISL 19 Model และ 5G Model CISL 19 Model ประกอบด้วย S การกำหนดทิศทางการพัฒนาร่วมกัน E การสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย S การนิเทศ ติดตาม ประเมินผล ช่วยเหลือในการพัฒนา A การประเมินผลเพื่อการปรับปรุงงานให้ดีขึ้น O การพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ One One School One Innovation การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพสู่โรงเรียนนวัตกรรม 9 การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้กรอบแนวคิด 5G Model ดังนี้ 1. หลักการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล 2. การสร้างทีมแห่งการเรียนรู้ที่ดี 3. กระบวนการการบริหารจัดการที่ดี 4. การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีและปลอดภัย 5. ระบบข้อมูลสารสนเทศที่ดี ด้วยกระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติ และร่วมรับผิดชอบ นำไปสู่ผลลัพธ์ คือ โรงเรียนนวัตกรรม สู่ห้องเรียนคุณภาพ มีการพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นฐาน ด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ในหลากหลายรูปแบบ สร้างสำนึกร่วมกันในการทำงานที่ดี มีการเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม มีการกระจายอำนาจและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา โดยการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจ รวมทั้งส่งเสริมการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างมีส่วนร่วมในทุกระดับ ได้แก่ มีเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา มัธยมศึกษา จังหวัดเลย และจังหวัดหนองบัวลำพู การแบ่งโรงเรียนในสังกัดออกเป็นสหวิทยาเขตจำนวน 5 สหวิทยาเขต มีคณะกรรมการกตปน และคณะกรรมการอกตปน เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านวิชาการ มีกระบวนการจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการพัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของสถานศึกษา ส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบ Active Learning ส่งเสริมให้มีการผลิตและพัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการวัดผล ประเมินผล นำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การกำกับ ดูแล ติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพ ตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำวิจัย และนำผลการวิจัยไปใช้พัฒนางานวิชาการ รวมทั้งประสานส่งเสริมให้ชุมชน ท้องถิ่น และสังคม มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เป็นเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพ รวมถึงการขับเคลื่อนนโยบาย ลงสู่การปฏิบัติอย่างครบถ้วนและต่อเนื่อง การบริหารงานด้านงบประมาณ มีกระบวนการวางแผนการใช้งบประมาณ การบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ การควบคุมการใช้งบประมาณ สรุปรายงานผลการบริหารงบประมาณ และการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศ งานด้านงบประมาณ รวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โดยยึดหลักความถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล มีกระบวนการวางแผนอัตรากำลัง ครูและบุคลากรทางการศึกษา สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ การสรรหาและการบรรจุแต่งตั้ง อย่างถูกต้อง เป็นธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ การพัฒนาส่งเสริม การยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา การเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศงานด้านการบริหารงานบุคคล รวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป พัฒนาสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ดีและปลอดภัย โดยการสร้างอาคาร One Stop Service และสะพานรักเลยลำพู เพื่อให้บริการแก่ผู้มาติดต่อราชการ และเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย พัฒนาถนนบริเวณรอบอาคารสำนักงาน ให้เป็นถนนสายสุขภาพ สำหรับเป็นสถานที่ออกกำลังกายของบุคลากรและบุคคลทั่วไป โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนกว่า 2 ล้านบาทจากหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ 3 สัมฤทธิผลการบริหารและการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำพู มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ดังนี้ การขับเคลื่อนนวัตกรรมการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยรูปแบบ CISL 19 Model ในการขับเคลื่อนห้องเรียนคุณภาพ สู่โรงเรียนนวัตกรรม เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานำร่อง ในการใช้ระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา AMSS ++ การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด โดยคณะกรรมการกตปน. การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน การดำเนินการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้ชื่อ สะพานบุญ สพม. 19 การจัดทำช่องรายการ สื่อสาร สารดี ทุกวันพฤหัสบดีที่นี่สพม.เลยหนองบัวลำพู เพื่อเป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ผลงานทางด้านวิชาการ สถานศึกษาในสังกัดมีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีผลการประเมินในภาพรวมอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 100 ส่งผลให้ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณภาพตามหลักสูตร ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนในสังกัด มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นจำนวน 3 วิชา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ภาพรวมมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น 0.47 ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนในสังกัด มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกรายวิชา ภาพรวมมีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้น 1.22 และประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพตามเกณฑ์ที่กำหนด เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับการดูแล ช่วยเหลือ และส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาเต็มตามศักยภาพร้อยละ 100 ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่จบหลักสูตร ศึกษาต่อคิดเป็นร้อยละ 99.66 มีอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.36 เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จบหลักสูตร ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 95.45 มีอัตราเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.04 เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้าง ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ อาทิเช่น รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี 2564 จำนวน 11 ราย รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน และกระทรวงศึกษาธิการ จำนวน 3 โรงเรียน รางวัลในโครงการโรงเรียนสุจริต ระดับภูมิภาค ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 3 รางวัล ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ในภาพรวมอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 93.14